เปื่อยเปื่อย
อันนู้น
ถ้าหากไม่ติดว่าดูดแล้วจะเสียบุคลิกจะดูดโชว์เลย
อะไรครับ
คุณผู้ชมแปลก
สวัสดีครับ เป็นผู้หญิงอะอย่ากินเส้นใหญ่กับแฟนนะคะเวลาดูดมันฟาดหน้า แกโดนใช่ไหมแกเคยใช่ไหมมิก
ผมไม่เคยแต่ของผมมาชอบกินแบบนี้ ผมชอบมาก
เบนซ์น่ะเหรอ
อุ้ย
เบนซ์ชอบสูตรเส้นใหญ่
เมามา
เมาขอเมาหนึ่งชอบเมามาก
ฉันชอบ
คือช่วงแรกๆนะครับตอนเริ่มคุยกันใหม่ๆไอ้มิกก็พาไปแต่ร้านแพงๆมื้อละหลายหลายหลายพันมากพาไปมีวันหนึ่งหิวขอกินข้างทางหนูขอทานร้านนี้ได้ไหมคือหิวแล้วเดี๋ยวทานได้ค่ะแป๊บก็ลงไปทานเสร็จขึ้นรถมาเบนซ์บอกว่าพี่ครับพี่รู้ไหมครับว่าจริงๆแล้วหนูชอบแบบนี้ไอ้ที่พี่พามาหนูไม่เคยชอบเลยคือณตอนนั้นอยากจะถีบตกจากรถ เสียดายตังค์มากไอ้บ้ามาสร้างภาพอยู่ตั้งนาน
ไปดูผู้กองต่วนของน้องดีกว่า ผู้กองต่วนของน้องเนี่ยเปิดร้านปุ๊บผู้หญิงเนี่ยติดกันตรึม
ครับ
ไปนั่งกินข้าวแต่มีหญิงนางหนึ่ง ผู้กองต่วนเห็นปุ๊บ
จริงปะ
เป็นใครไปดู
ร้านข้าวต้มวุ้นเส้นของผู้กองต่วนเนี่ยตั้งอยู่ในซอยประชาสงเคราะห์ 27 ค่ะ ใกล้ๆกับมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนี่เอง ยิ่งตกเย็นลูกค้ายิ่งแน่น โดยเฉพาะสาวๆแหม่ก็ดูหน่วยการของผู้กองซะก่อน ทั้งหล่อทั้งล่ำทำเอาพ่อมิกของเราเนี่ยแทบจะชิดสายไปเลย
ผู้กองครับ
ครับ
ผมถามนิดนึงเพราะระหว่างเราถ่ายทำเนี่ย แถวต่อจากนี้ไปถึงหน้าหอการค้าแล้วเรียบร้อย ส่วนใหญ่จะเป็นสาวๆ
ครับ
ตกลงเขาติดใจรสชาติของข้าวต้มผู้กองหรือว่า ความหล่อเหลาของผู้กองครับ ถามง่ายๆเลย
เป็นทั้งสองอย่างครับ
อันนั้น ผู้กองไม่อยากเป็นนายแบบหรือพระเอกละครบ้างไหมครับ
อ๋อแม่ครับผม
ซะหน่อยนะ เฮ้ยนิดนึงก็ได้สนใจไหมครับ
อ่ะไม่เป็นก็ไม่เป็นค่ะ เอาเป็นว่าเคลียร์กันไปแล้วนะคะ เรื่องความหล่อแล้วชื่อร้านล่ะคะ เคลียร์ให้ฟังหน่อย
ทำไมต้องขายแรงข้าวต้มวุ้นเส้นน่ะ
ก็ต้องแรงครับพี่
แรง
ครับต้องแรง
แรง
แรงอร่อยชัวร์
นี่ไงประเด็นมันมีอย่างนี้แล้วทำไมถึงมีตั้ง3หม้อครับ
อ๋ออันนี้เป็นหม้อข้าวต้มครับพี่
อันนี้หม้อข้าวต้มธรรมดา
อันนี้เป็นหม้อน้ำซุปวุ้นเส้น
น้ำซุปวุ้นเส้น
ครับผม
อ๋อแล้วอันนี้ครับ
อันนี้ก็จะเป็นหม้อขาไก่ตุ๋น
ขาไก่ตุ๋น
ครับ
อ๋อคือหมายความว่าไงถ้าคนมาอยากจะผสมก็ได้
ได้เลยครับตามใจเลยครับ
นี่แหละค่ะ เอกลักษณ์ของร้านจะกินข้าวต้มกระดูกหมูเปล่าๆ หรือจะซุปวุ้นเส้นอย่างเดียวก็เลือกได้ค่ะ แต่ถ้าจะให้เลิศเนี่ยก็ต้อง mix and match โดยเฉพาะซุปวุ้นเส้นหม้อนี้ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ตั้งน้ำซุปกระดูกหมูจนเดือด ใส่รากผักชีกระเทียมพริกไทยที่สับละเอียดลงไปค่ะ ปรุงรสให้กลมกล่อมใส่ซีอิ๊วดำให้มีสีสัน หลังจากนั้นก็ตามด้วยเห็ดหอม และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือดอกไม้จีน
อันนี้จะเป็นดอกไม้จีนครับที่เราไปแช่น้ำไว้แล้วก็ต้องล้างบ่อยๆล้างหลายๆน้ำเพราะว่า
เอากลิ่นออก
มันจะเค็มครับมันจะเปรี้ยวมันจะขมด้วย
ครับ ไม่เอาอ๋อแล้วอย่างนี้คือสดๆนี่รสชาติเป็นไงครับมันหอมดีเนาะ
ไม่เอา
ใส่เลือดหมูนุ่มๆกับหมูสับปรุงรสลงไปและสุดท้ายพระเอกของเราวุ้นเส้นค่ะแค่นี้ก็จะได้ซุปวุ้นเส้นร้อนๆกินคู่กับข้าวต้มนี่อร่อยรสหรือจะกินคู่กับตีนไก่ตุ๋นของโปรดของหนุ่มมิกเนี่ยก็สุดยอดค่ะเพราะตีนไก่ตุ๋นของที่ร้านนี้นะคะจะใช้น้ำซุปที่ปรุงจนได้รสชาติเข้มข้นใส่ตีนไก่ลงไปตุ๋นไม่ต้องคนไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นเลยค่ะตั้งไฟทิ้งไว้3 ชั่วโมงให้ตีนไก่เปื่อยจนลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดแบบนี้
ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดอ่ะ เปื่อยมากอร่อย
เห็นพ่อมิกกินอย่างอร่อยอร่อยขนาดนี้ใครจะไปเชื่อค่ะว่านายตำรวจหนุ่มที่ผ่านสมรภูมิรบมาอย่างโชกโชนคนนี้ไม่ได้ไปร่ำเรียนจากสถาบันสอนทำอาหารที่ไหนหรอกค่ะแต่ทำไมถึงทำข้าวต้มวุ้นเส้นได้อร่อยล้ำขนาดนี้เนี่ย
สูตรเนี่ยสรุปว่าไปได้มาจากไหนครับอันนี้นี่คือเรียกว่าไปเรียนรู้จากที่ทางใต้มาเหรอ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ตอนสมัยผมเป็นนักเรียนเตรียมทหารนะครับ
ครับผม
ผมได้กลับบ้านมีโอกาสได้กลับบ้านแล้วผมก็
ก็คือกลับไปไหนนะฮะ
กลับที่โคราชนะครับ
กลับไปโคราช
แล้วก็ผมก็ชอบไปทานข้าวต้มร้านหนึ่งมาก เป็นริมฟุตบาทนะครับ
ครับ
ผมไปทานทุกอาทิตย์เกือบทุกอาทิตย์เลยครับถ้าผมได้มีโอกาสได้กลับบ้าน
ครับผมอ๋อคือไปทานจากร้านนี้
ไปทานจากร้านนี้แล้วแบบติดนะอร่อย
แล้วคือไปขอสูตรเข้ามาหรือว่าไปเรียนหรือว่ายังไงครับ
<laughs> ผมก็ไปถามว่าใส่อะไรบ้างแล้วก็ผมได้มีโอกาสมาทำนี้ผมก็มาลองผิดลองถูกดู
เรียกว่าอันนั้นคือครูเราเลยเหรอ
ใช่ครับ
ร้านนั้นใช่ไหมครับอ๋อ
ครับก็คือเป็นผู้มีพระคุณ
จะเล่าให้ฟังนะคะผู้กองต่วนเนี่ยเขาไปได้สูตรจากคุณป้าใจดีคนหนึ่งค่ะด้วยวิธีที่ไม่ธรรมดาธรรมดาแกจะทำหน้าสื่อๆเดินคอตกๆเข้าไปบอกคุณป้าว่าตอนนี้ตกงานค่ะคุณป้าสงสารก็เลยสอนให้ทั้งๆที่ไม่เคยสอนใครนะคะหลังจากได้สูตรทั้งหมดมาผู้กองก็มาเปิดร้านค่ะถึงวันนี้ก็2 เดือนแล้วนะคะแต่เรื่องที่ไปหลอกคุณป้าเนี่ยก็ยังคาใจอยู่ลึกๆค่ะวันนี้ก็เลยถือโอกาสพูดความในใจ
อยากจะกราบขอขมาคุณป้านะครับ
ครับ
ที่ผมไม่ได้บอกว่าผมเป็นตำรวจ
อ๋อคือตอนแรกไม่ได้บอกเป็นตำรวจคือไป
ตอนแรก ป้าไม่รู้ตอนนี้ก็ไม่รู้
เดี๋ยวเราค่อยออกมาทีนี้อ๋อตอนไม่ได้บอกเป็นตำรวจแต่ไปขอรู้สูตร
ไม่ได้บอก ครับ
อ๋อ
ในขณะที่ผู้กองกำลังขอโทษขอโพยอยู่นั้นทางเราก็ขอเซอร์ไพรส์ด้วยการเชิญคุณป้ามาฟังสดๆ
แล้วเอาลูกค้ามา
เอ้า โอ้
อันนี้ใครครับอันนี้ใครฮะ
ป้าคีครับ
เมื่อกี้คือใครอะครับ
โคราชนะครับ
เมื่อกี้โคราชเมื่อกี้โคราชไหนครับเจ้าของสูตรเหรอครับ
ครับ ถูกต้องครับ
นี่ไงสวัสดีครับ
ป้ากีคนนี้แหละค่ะคือคุณป้าใจดีที่สอนสูตรข้าวต้มวุ้นเส้นให้กับผู้กองต่วนป้ากีเนี่ยนะคะเป็นแม่ค้าขายข้าวต้มวุ้นเส้นเจ้าเก่าแก่อยู่แถวแถวหน้าโรงเรียนเทศบาล3เมืองโคราชค่ะชื่อร้านของแกก็คืออ้วนข้าวต้มขาแรงโอ้โหอยาก รู้จริงๆว่าไปขอยังไงป้าถึงยอมให้สูตรค่ะ
ก็คนที่รู้จักกันเขาก็แนะนำมาว่าคนเนี้ยเขากำลังตกงาน
ฮะ
ป้าก็เลยสงสารเขาเห็นเขาว่าเขาไม่ค่อยมีอะไรทำรายได้เขาน้อย
ครับ อ๋อเหรอครับ อ๋อ อยากชอบใครให้ไปพูดอย่างนั้นเลย
ข้างๆบ้าน
ข้างๆบ้านไม่โกรธใช่ไหมถามก่อนที่เขาไม่ได้บอกว่าเขาเป็นตำรวจตอนนั้นน่ะ
เยอะๆ ไม่โกรธค่ะไม่โกรธเขาจะเป็นอะไรก็ช่างคือเราตั้งใจที่ว่าให้เขาไปแล้วคือเขาคือดูความตั้งใจของเขานะคะ
ไม่โกรธ เห็นความตั้งใจของเขา ดูความน่ารักของผู้กองสิครับเมื่อกี้เห็นไหมฮะผู้กองยังจะขอขมาเลยที่ไม่ได้บอกความจริงไม่ได้ว่าโกหกนะแค่ไม่ได้บอกความจริงทั้งหมดยังรู้สึกผิดแต่ดีใจแล้วสบายใจเลยเพราะคุณป้าไม่โกรธอะไรทั้งสิ้นโอ้เยี่ยมสบายใจเลย
ปักกี้ใจดีจริงๆเลยนะคะมาถึงปุ๊บก็ตรงเข้าใส่หม้อข้าวต้มทันทีตรวจเช็คความเรียบร้อยของลูกศิษย์คนนี้แบบหม้อต่อหม้อเลยล่ะค่ะแถมยังมาชิมฝีมือลูกศิษย์สุด love แล้วก็ออกปากชมตลอดว่าอร่อยไม่ผิดกับต้นฉบับเลยเห็นแกใจดีแบบนี้นะคะแต่จริงๆแล้วปักกี้เนี่ยไม่เคยบอกสูตรให้กับใครเลยแม้แต่ลูกสาวแท้ๆ
ลูกค้าไปทานมีทุกวันค่ะที่เขาขอสูตร
ครับ แล้วป้าก็บอกทุกคนเลยป่ะ
ไม่ค่ะไม่บอกใครเลยแล้วก็ไม่ให้ใครเลยด้วย
ให้คนเดียว
ให้คนเดียวค่ะ
ตั้งแต่ทำเปิดร้านมากี่ปีแล้วครับ
เปิดตั้งแต่พ.ศ. 2529
แล้วทำไมป้าถึงให้สูตรเขาล่ะครับ
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะไม่แพ้เลย
แพ้ความหล่อใช่ไหมเหมือนผมเลยเมื่อกี้มาไม่เลย
ไม่
อย่างนี้ไม่เรียกหล่ออีกเหรอ
ป้าเจอคนหล่อเยอะแยะมาแล้ว
นั่นไงประเด็น
ไม่ใช่เพราะความหล่อแต่เป็นเพราะความตั้งใจจริงของผู้กองนี่แหละค่ะที่ทำให้ป้ากียอมใจอ่อนสอนสูตรเด็ดเคล็ดลับให้แบบไม่มีเมมผู้กองต่วนจึงให้สัญญากับป้ากีไว้ด้วยสัญญาว่าอะไรไปฟัง
ผมเคยสัญญากับป้าว่าถ้าผมทำสำเร็จผมจะขับรถป้ายแดงมาให้ป้า
ใช่ใช่ใช่
สุดยอดอะแมนมากอะ
ใช่ขอให้เขาทำได้ มากๆแล้วทำใหญ่ๆทำได้ดีกว่าป้าเยอะๆกว่าป้าได้ยิ่งดียิ่งดีใจค่ะ
อ๋อ ครับ
ใช่ยิ่งดีใจ
อ๋อเพราะป้าจะดีใจจะได้ป้ายแดงมาจอดหน้าบ้าน
ค่ะเราคิดแค่นั้น
งั้นตอนนี้อยู่ต่อหน้าคนทั้งประเทศไทยแล้วเนี่ยอยากจะขอบคุณอะไรคุณป้าเชิญเลยครับ
ค่ะ ค่ะเชิญ
ก็ขอขอบคุณคุณป้านะครับ
<laughs> เราไม่ต้องกราบป้าหรอกทำให้ได้จ้าจ้า
ขอบใจมากเลยครับที่ให้โอกาสผม
จ้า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 ทำให้ได้นะ
ครับผมแล้วผมจะทำตามสัญญาครับ
ทำให้ได้แล้วอะไรที่ทำไม่ได้ก็บอกป้า
ครับ
พระโทรไปถามป้านะจ้าค่ะ <laughs> ให้ทำให้ได้ให้รวยๆรวยๆ
ครับผมครับ
เฮงไลเฮงไลสวยคือมีกินทุกมื้อมีซื้อทุกอย่างมันคงเหมือนกระทรวงการคลังทำอะไรทุกอย่างให้เฮงไหล
และเพราะความใจดีที่สละเวลามาสอนมือใหม่หัดขาย ตลาดสดสนามเป้าขอมอบซอสปรุงรสขนาด 600 ซีซีขวดเพชรตราเด็กสมบูรณ์ให้1ลังค่ะ
เป็น นี่ก็ขอให้มีตังค์
กราบเลย
กราบป้ากี
อยากกอดป้ากีเลยอ่ะป้ากีจ๋าหนูรักป้าจังเลยอ่ะปกติป้ากีจะไม่ปิดร้านเลยนะคะผู้กองต่วนจ๋าแกจะเปิดร้านทุกวันแต่วันนั้นเนี่ย
หานี่มา
ยกมาหมดเลยลูกสงลูกสาว
ลูกสาวสวยด้วยอ่ะ
ขนมาทั้งบ้านเลย
ลูกสาวสวยมากลูกสาวสวย
วันนั้นอยู่ที่ร้านผู้กองต่วนถึงกี่โมงอ่ะ
แต่ไม่
อ๋อประมาณ2-3 ทุ่มได้ไหมครับ
มาตั้งแต่เที่ยง
เที่ยงอะครับ
ผู้กองบอกว่าจะไปหาป้ากีจะไปขอโทษอะไรทุกอย่างเนี่ยก็ต่อเมื่อ
วันนั้นเคลียร์ใจแล้ว
มีรถป้ายแดงไปตั้งใจอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
แล้วตอนนี้มีหรือยังคะรถป้ายแดง
ยังเลยครับ
คุณผู้ชมเอาอย่างนี้แวะไปลิ้มรสชาติกันได้ลิ้มรสชาติแต่ข้าวต้มนะฮะผู้กองเขาไม่ได้ลิ้มนะ
200,000
เดี๋ยวต้องถามนิด
ห้ามลิ้มนะขอบคุณน้องมิกมากๆที่พาเราไปรู้จักกับผู้กองแสน
ครับผมครับ ยินดีครับ
หล่อแล้วก็ทำอาหารอร่อย
ครับ
ขอบคุณผู้กองต่วนด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ชื่นชมชื่นชมนะคะอ่ะดูอะไรดีๆอร่อยอร่อยอร่อยไปแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าจะพาไปทำอะไรดีๆเพื่อคนที่คุณรักทำอะไรนะคะจะทำยากหรือเปล่าเดี๋ยวช่วงหน้ามาเจอกันค่ะ
จ้ะ น้องจอง